สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ผู้ชมดูลูกหมาผมนะครับเขา ได้น้ำก็เห่าดองๆนะครับ ภาษาบ้านผมก็เรียกเห่าดองๆนะครับผู้ชมนะครับดูนะครับ ก็ นี่แหละครับบริเวณนี้นะครับ ผมจะ อัดน้ำมาประมาณนี้ประจำนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ผมจะไม่ให้พื้นที่ตรงนี้แห้งนะครับผู้ชมนะครับ แล้วก็ ลูกนี้ผมจะลากกุ้ง บ่อฝั่งนู้นนะครับ เข้ามาใส่ลูกนี้นะครับ คือจะแยกกุ้งออกมาทีนี้ผมจะเลือกแพได้นะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อก่อนมันต้อนเราจนมุมนะครับ เราเลือกแพไม่ได้นะครับ ทีนี้ ถ้าลากมาใส่ลูกนี้แล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ เราจะเลือกแพได้นะครับ ว่าจะไปแพไหนนะครับ ก็นะครับ ก็มีลูกหมาผมก็เห็นน้ำเขาก็ชอบนะครับ พอน้ำมันปิ่มเต็มทั่วหมดอย่างนี้นะครับ ต้นไม้ผมก็อยู่กับ น้ำอย่างนี้นะครับผู้ชมดู อันนี้คือขี้แพะก็ลอยนะครับกลมๆคือขี้แพะนะครับผู้ชมนะครับ ลูกหมาผมมันดื้อนะครับ มันได้น้ำแล้วมันเหมือน มันคึกนะครับ มันคึกได้น้ำตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงเศษๆนะครับ มดแดงมานี่มาเร็ว ก็นี่นะครับ ผมจะเอา กุ้งบ่อลูกนี้นะครับ น้ำสีขาวๆนี่นะครับ มาใส่ลูกนี้นะครับ จะลากมาใส่ลูกนี้นะครับ มีนาเมษาผมจะเลือกแพได้นะครับ ว่าผมจะไปแพไหนนะครับเพราะกุ้งมันจะตัวเท่าแฮนด์มอเตอร์ไซค์ ที่ทุกท่านขับอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นลูกนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ผมจะ ลากมาใส่ ลูกข้างๆกันนะครับ ก็ยอมเสียค่าแรงสัก 2,000 นะครับกับ 2,000 2,500 ประมาณนี้นะครับ ก็มีกุ้งเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมก็ยกไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ผมก็มายกใหม่ดูอีกครั้งนะครับ ก็เขาเข้ามานะครับ มาดูนะครับว่ากุ้งที่ผมจะลากไปเนี่ยมันตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้เข้ามาตัวเมีย2ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ นี่ดูนะครับ ก็อันนี้เป็น2ตัวเมีย2ตัวนะครับ ทุกตัวยังไม่สลัดไข่นะครับผู้ชมดูนี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่สลัดไข่นะครับ เขาอมไข่อยู่นะครับก็เขา มีไข่อยู่ในท้องอยู่ยังไม่สลัดไข่ถ้าสลัดไข่ไข่จะเป็นสีดำนะครับ แต่ตัวนี้ใกล้แล้วนะครับเนี่ยนะครับ ก็ให้ผู้ชมเห็นนะครับ ผมจะลากมาใส่ประมาณสัก200โลนะครับ200 250โลดีกวาดทั้งบ่อนะครับ ผมจะกวาดมาทั้งบ่อเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายทำให้ดูนะครับ ผู้ชมนะครับ ลูกหมาผมมันได้น้ำมันดีใจมากนะครับ ดูนะครับ สวัสดีครับผู้ชม สวัสดีครับ